พาพี่น้องมาไหว้พระนะครับ อันนี้คือพระธาตุเชิงชุมนะครับผม องค์พระที่อยู่ด้านในศาลานะครับ ผมเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน สวยๆ งามๆ ครับผม ชมจากด้านนอกนะครับ อันนี้ก็คือองค์พระธาตุเชิงชุมครับ ให้พี่น้องเบิ่งสวยๆ งามๆ ครับผม สวยงามครับผม เห็นบ่ครับ ในบริเวณโดยรอบ โดยรอบพระธาตุเชิงชุมนะครับ ในบริเวณโดยรอบ ผมเอาหาความสวยงามมาให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดผ่านมาก็มาหาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานทางนี้ได้เด้อครับ ที่นี่เป็นที่สักการะ เป็นที่ศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนะครับ อยู่บ่ไกลจากโรงพยาบาลสกลครับ อยู่ใกล้ๆ หนองหานนี่เองนะครับผม นี่ครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งสวยๆ งามๆ เบิ่งได้ล่ะครับ ผมพาเบิ่ง ที่มื้อนี้ผมพาเบิ่งจากจุดนี้นะครับ นี่ประตูย่างเข้าไป งามบ่ครับ งาม คนมาทำบุญก็หลาย พี่น้องเบิ่งนำกัน วันนี้ผมสิพาเข้าไปเบิ่งในศาลาอีกหลังหนึ่งนะครับ นี่หลังนี้สวยงามครับผม นี่ครับ นี่ครับ เอาบรรยากาศภายในมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ สวยๆ งามๆ นี่แหละครับ คือพระธาตุเชิงชุมนะครับ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันโดยทั่วไป ผู้ใดมีโอกาสผ่านมาก็มาทำบุญเด้อครับ นี่ครับ ที่นี่ผมสิพามาเบิ่งจุดนี้ครับ นี่ ในศาลาข้างในสวยงามครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่คือภายในศาลาอีกหลังหนึ่ง โอ้ สวยสวย มาไหว้พระนำกัน เห็นบ่ครับ องค์พระประธานสวยงาม พระพุทธชินราชนะครับ คิดว่านะครับ สวยงามบ่ครับ นี่ครับ ข้างในก็สวยนะครับ มีประตูทางเข้าก็มี มีหยังก็เอิ้น ผมก็เอิ้นบ่ได้ <laughs> งาหนุมานราหูบ่ครับ งามครับ ภายในครับ งามบ่ครับพี่น้อง ชมความสวยงามนำกันนะครับผม เอาด้านในมาให้พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องเข้ามารับชมนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันเด้อครับ สาธุ สาธุ สวัสดี มีความสุขสู่ผู้สู่คนครับผม